บีบคอพี่เดชทำไมพี่เดชเป็นแฟนพี่นะ ก็คือสบตากันปิ๊งปิ๊งอะวัดใจโคตรอะกับพี่นี้อะ
น่ากลัวมากบอกได้คำเดียว
ไม่ใช่เนทนี้
อีกคนบอกว่าต้องเชื่อใจนะ เราเป็นแฟนกัน โอ้โห สุดท้ายเป็น impostor โอ้โห น่ากลัวมาก อีกคนนึงโอ้ไม่พูดไรเป็นโอ้ จัด
ใส่ใส่ไฟอีกแล้ว ใส่ไฟอีก
ทีนะฉันได้เป็นกี่ฉันได้เป็นไหมฉันไม่ได้เป็นสักครั้งเลย ที่ผ่านมา แต่ด่านนี้ยากจริงอะ จำแมปไม่ได้อะ
ร่วมกันนะคะเป็นส่วนหนึ่งในโครงการนะคะสนับสนุนการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะคะเพื่อ เจ็ดสิบเจ็ด โรงพยาบาลชุมชนทั่วไทยเลยนะคะแล้วก็สามารถนะคะโอนเงินผ่านบัญชีนะคะธนาคารรวมไทยนะคะสาขากระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ออกทางไหนวะ
ที่บัญชีนะคะมีแพทย์ชนบทนะคะเพื่อไฟจากฟ้าค่ะเลขที่นะคะหนึ่งสี่สองนะคะศูนย์สองแปดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดนะคะหรือตรวจสอบรายชื่อนะคะโรงพยาบาลในจังหวัดบ้านเกิดของคุณได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คลีนเอเนอร์จีฟอร์ไลฟ์ ดอท เน็ต นะคะ
ว้าย
ไอ้
ใครตายวะกว่าสีเขียวสีเหลือง
หยก
เอ้า
พี่หยก
เมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลย
พี่หยก
เออเมื่อกี้ยังเจอพี่หยกอยู่เลย
เมื่อกี้เราเจอพี่เดชแล้วพี่หยกอยู่เลย
อย่างรวดเร็ว
พี่หยกพี่หยก
กลัวโดนโหวตทิ้งตายไปซะก่อน
ใจเย็นค่ะทุกคน ใจเย็นค่ะน้องเองอย่าเพิ่ง
ไม่มีข้อมูลเลยเพราะว่าเห็นแต่ศพไม่เห็นโคลีนแถวนั้นเลย
หรือว่าหยกฆ่าตัวตาย
โอ้โหโทษที ไม่สามารถปิดชีพได้ค่ะพี่ปุ้ม
ปล่อยแฮนด์ปล่อยแฮนด์ของจริง
โอ้ยากยากอันนี้ยากจริง
ไม่มีข้อมูลเหมือนกันเอ
ผมไม่มีข้อมูลอะไรเลยอะ
อ
วงพี่นี่สงสัยมึงอะ
ขอ สกิป
เฮ้ยผมไม่เป็นจริง
พี่วงเหรอ
เฮ้ยแต่รอบนี้ยังไม่เจอพี่นี้เลยอะไม่ได้สบตากัน
ๆเออผมยังไม่เจอพี่นี้เลยเนี่ย
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ใครเลยอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว อ้าวแต่พี่นี้สงสัยอ้าว
อ้าว
เฮ้ยโอ้โห
แล้วไม่ อ้าว
ไม่โดนไม่โดน
ทำไมโดนวะ
รอดรอดกูรอดกูรอดกูรอด
สุดจริง
ใครโหวตกูวะเมื่อกี้
ผมไง
ไอ้วงอีเลว
ไอ้วงรอดรอทำไมรอด
รอดรอดรอดก็ไอ้สกิปกับผมเท่ากัน
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยรอด
อ๋อตอนเปิดตัวกับตอนตอนกดไอ้นี่มันออกมาคนละที่กันเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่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 
เนี่ยฉันก็เลยงง ว่าฉันมาโผล่ที่ไหน
แล้วไงวะเนี่ย อยู่ตรงไหนวะเนี่ยกูเนี่ย
เนทเราเจอปัญหาเดียวกันนะ
อ๋อรู้แล้วว่าดูทางออกยังไง
ไปลากเทียนมันยากจังอะ ลากเทียนยากมากเลยอะ
แต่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 
ออกทางไหนวะ
โอ้อันนี้ทำไงอ่ะ
ที่เป็น quest เอ่ออวกาศนี่ทำไงอะที่เป็นกล้องเล็กๆอะ
อ่าต้องส่อง ต้องส่องหาดาวให้เจอ
จนกว่ามันจะเจออะ
หรอ มันขึ้นเป็นตกใจทั้งหมดเลยอะคืออะไร status
อ๋อ กดออก
อ๋อยานอวกาศเหรอ ไอ้นี่กดที่ที่ที่คือหมายตกใจทั้งสี่ด้านให้หายไป
อ๋อ
กดให้มันหายหมด
จ้ะ
กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหายอ่ะ
กดไปเรื่อยๆอ๋อโอเคให้มันลดใช่ไหม
เออ
เห็นไหม
โอ้ย
แต่เชื่อใจเดินมาด้วยกันรอครูดาว
เปล่าไม่ได้รอครูดาว
นี่กูเลยกูลากเลยกูลากจากปุ้มเลยแบบมาเป็นพยานเนี่ยแค่กูสแกนอยู่เขาปาดกูเลยฟึบเลย